เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง flixkle แล้วลีอยู่เกม Speed Drifters ซึ่งวันนี้ครับผมเป็นวันที่ 25 นั่นก็คือรถ McLaren เข้าครับผมโอ้โหรถ McLaren ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเปิดให้ได้ดูกันเลยนะครับผมว่ามันใช้เพชรเท่าไหร่และเราจะเอาลองไปขับกันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะรวดเร็วแรงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมไปที่ไหนนะ Lucky Box นะครับผมแล้วก็มาช่องที่ 2 ครับผม Constellation Wishing นี่ก็จะเป็นรถ McLaren คันนี้เลย McLaren 600 LT นะครับผมก็มาจากเป็นรถที่มาจากในชีวิตจริงเลยนะครับผมซึ่งมีอยู่จริงนะคันนี้โอเคแล้วเดี๋ยวผมจัด McLaren ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เพชรเท่าไหร่ตอนนี้ผมมีอยู่ 54,000 นะครับเดี๋ยวเราจะอธิษฐานไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ถาวรเลยนะ เหลือช่องเดียวเจมินได้แล้วได้แล้วใช่ไหมได้แล้ว ได้แล้ว McLaren McLaren ได้แล้วสุดยอดดูดิ โอ้โห โคตรสวยโคตรเท่ดูชุดได้ทั้งชุดได้ทั้งรถ ได้ทั้งทรงผมอันดับแรกนะครับผมเราก็มาที่เครื่องยนต์นะครับก็อัพไปทางด้านซ้ายนะส่วนระบบขับเคลื่อนนะผมก็ลงมาเลยเป็นสายตรงเดี๋ยวผมจะต้องมาดูด้วยว่าต้องอัพอันไหนบ้างนะฮะโอ้ อันนี้ก็มี2สายด้านซ้ายก็เป็นเวลาในโตด้านขวาก็เป็น เวลาในโตเหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะด้านซ้ายนะความเร็วสูงสุดในโต แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายกันว่ามีอะไรให้อัพบ้าง เวลาในโตโห เวลาในโต ไม่เป็นเวลาในโต2อันวะเนี่ยโอเคครับผมระบบเชื้อเพลิงอะไรเชื้อเพลิงผมก็จะอัพไปทางด้านซ้ายนะครับผม ส่วนเทอร์โบผมก็เดี๋ยวดูก่อน เปอร์เซ็นต์ quick boost จริงๆต้องเปอร์เซ็นต์ quick boost นะโอเคแล้วก็อัพมาทางด้านซ้ายอีกนะครับผม โอเคแล้ว N tank ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะอัพเป็นอะไรและเดี๋ยวเราเอาไปลองขับด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับเปอร์เซ็นต์ quick boost ความเร็วในตัวเวลาในโต power เอาวันนี้แล้วกันด้านซ้ายไปเลยโอเคเราอัพเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งาน HD คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นภาพแบบ HD อ่ะ ออกตัวพุ่งแน่ๆเลย ไหนดูดิ เอ้ยออกตัวพุ่งอ่ะเป็นไงโอ้ย CWW อุ้ย310เลยอ่ะ แล้วถ้าดิฟ โอ้โห313โคตรแรง อุ้ย312 313เลยอ่ะ
Oh, hell no!
Heavy เฮ้ยบังคับง่ายมากอ่ะ บังคับง่ายมาก313นี่เราใช้ในโตแบบว่าครบ7ครั้งแล้วนะ อุ้ย313อ่ะ อุ้ย ในโตเพียวๆ200กว่าไหนลอง WCW สิ291อุ้ย309คือแบบตอนออกตัวนี่จะเร็วมากๆเลยนะครับผม309โอ้โหนี่คือถือว่าแรงมากเลยนะเนี่ย นี่ยังไม่มีผลของสัตว์เลี้ยงนะ เอ้ยสุดยอดสุดยอดไปเดี๋ยวเราลองเอาไปแข่งกันเลยดีกว่ามาครับผมด่านแรกของวันนี้ครับผมดีที่สุดมาครับผม ออกตัว sideway boost ไป heavy ทีหนึ่ง double boost CW โอ้เก็บในโตง่ายมากอ่ะ เก็บในโตง่ายมาก อุ้ย เก็บในโตง่ายมาก อุ้ยแป๊บเดียวเต็มอ่ะ โอ้โห นี่ meta เนี่ยยิ่งทะลุ meta มาเลยเนี่ย CWW มาอย่างเร็ว อย่างแรงอ่ะครับ อย่างแรงอ่ะครับ New record ป่ะนี่ new record เลยป่ะนี่ New record ชัวร์แซบแล้วก็ super over drift เดี๋ยวผมจะทำสอน super over drift น้องๆอยู่มีน้องๆแบบว่าขอกันมาเยอะมากนะครับผม อุ้ยชน CWW โอ้แป๊บเดียวเก็บในโตเต็มอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ CWW มา ทะลุโอ้ new record ปะเนี่ย new record ปะ อุ้ย new record แต่ new record แค่แป๊บเดียวผมมีพลาดอยู่ไงผมชนอยู่ 0.02 วิ <laughs> new record ไปด่านต่อไปเรามาต่อกันในด่านที่2กันครับผมใส่เดี่ยวไปใส่เดี่ยวกันไป ดาบเบียวซีดาบเบียวมา โชว์เด็กมันไป ดาบเบียวซีดาบเบียว เดี๋ยวเรามาดูการเลี้ยง boost ว่าจะเป็นยังไง Heavy Braking Drift เอ้ยดีอยู่ดีอยู่ C W W แบบ Heavy อ๋อเลี้ยง boost 4 5 6 7 8 9 10สะบัดตูดทีหนึ่ง แล้วก็ทำดับเดียว4ดับเดียวดับเดียวไปโอ้314เลยอะ เร็วมากอะ เอ้ย ดับเดียว C ดับเดียวมา อุ้ย ในโตหลุด อุ้ยในโตหลุดอีกแล้วไม่เป็นไร ผม heavy เอา เหมือนเดิมครับผมแต่ยังนำอยู่ไงคือมันเร็วมากอ่ะ มันเร็วและค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยอ่ะ อุ้ยในโตมันเพิ่มขึ้นด้วยนะ แต่แบบเพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับผม เลี้ยง boost 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มี <laughs> 9พอ อุ้ยทะลุมาเลยอ่ะ C W W มา โหถือว่าเร็วมากอ่ะ ผมไปพลาดตอนเลี้ยง boost ไงโอ้โหไม่งั้นนะทำลายสถิติ new record อีกบ่นี่ จบกันไปด่านที่2ไปด่านต่อไปโอเคครับผมเรามาต่อกันในด่านที่3ด่านสุดท้ายของวันนี้นะครับผมเรามาดูกันว่าเราจะได้เล่นด่านอะไรโอ้โหเวสเลกแอตแลนติส อ้าวแอตแลนติสโดนแบนไปแล้ว นอสซี McLaren North Sea อย่างนั้นน่ะเหรอโอเคก็พอได้นะถ้ารถที่มีความเร็วแบบว่าในโตแบบในโตสูงสุดเนี่ย เยอะมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบนะครับผม อย่างเช่นรถ Twin RS อะไรประมาณนี้นะฮะก็ได้เปรียบ
Okay.
แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ด่านนี้จะเป็นยังไง จะสวยสดงดงามหรือเปล่าหรือจะทำลายสถิติไหมถ้าทำลายสถิติผมต้องตั้งสมาธินั่งเล่นแบบว่า ตั้งใจมากๆผมอยากเล่นไปด้วยคุยกับน้องๆไปด้วย ทำลายสถิติแล้วค่อยไปทำ C W W มา Heavy Braking Drift W C W W มาสวยสดงดงามครับผม โอ้ย C W W มา อุ้ย boost ไม่ติดในโตไม่ติด สวย C W W สวยสดงดงามครับผมหูแรงมากอ่ะคือแบบมันแรงมากจริงนะ เดี๋ยวผมขอลองเลี้ยงบูธตรงนี้หน่อยซิว่ามันติดไหม โอ้ไม่ติด ไม่เป็นไรนะ ถือว่าได้ลองนะครับผม มา แต่ถือว่าเร็วเหมือนกันนะเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ย ถือว่าเร็วมากอ่ะ WCW 326เลยอ่ะดูดิ
Oh, hell no!
แรงมากอ่ะ โอ้โห ในโตมา อู้ CWW มา เลยโค้งไปหน่อย โอ้โหแต่ก็ยังได้แฮะ อุ้ย คือการลงการเลี้ยวอะไรมันแบบดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย โอเค อุ้ยลวงข้างล่าง เฮ้ยก็ถือว่าโอเค1นาที54นะครับผมขนาดมีพลาดหลายจุดก็ยังไม่ชินกับรถคันนี้เท่าไหร่ นะครับผมแต่ถ้าเล่นอีกสักพักหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะทำลายสถิติรัวๆเพราะว่ารถมันแรงมากๆเลยนะฮะโอเคครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวรถ McLaren คันนี้นะซึ่งผมชอบมากๆเลยอ่ะมันเป็นรถที่แรงมากๆนี่ขนาดโดน nerf นะเนี่ยแต่มันยังแรงอยู่อ่ะผมว่าคุ้มอ่ะเอาซื้อมาเล่นเนี่ยคุ้มมากเลยโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามและรับชมนะครับถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจะได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกม Speed Drifter เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมใครอยากให้รีวิวหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะเดี๋ยวไปอ่านนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในวันหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ